มาเบิ่งไร่เบิ่งนาตอนเย็นครับพี่น้อง หลังจากฝนตกใหม่ๆ มาดูนะ มาดูไร่นา ย่านดินทรุดครับพี่น้อง หลังจากคูนดินขึ้น รอบสาแล้วก็ย่านน้ำอัง แล้วก็สระพังทลาย ห้องนองห้องน้ำก็ย่านลง ไคแหน่บ่ปานใดนี่คือน้ำมาชุดแรกครับ แต่ชุดที่สองก็บ่แน่ครับ มาดูตอนเย็นๆครับพี่น้อง เลิกจากการจากงานมาก็มาเบิ่งมาแยงไร่นาตากล้าล่ะครับพี่น้อง โอ้ย คุณพี่น้องนี่เห็ดหัวหญ้าเห็ดหัวหญ้า นี่คือเห็ดหัวหญ้า นี่ห้วยเก็บได้แกงเลยครับพี่น้องนี่ นี่คือเห็ดหัวหญ้า นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดหัวหญ้า อ่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง นี่ ทางทิศตะวันตกพระอาทิตย์อัสดง พระอาทิตย์อัสดง หลังจากฝนตกมาหญ้าเขียวขจี เขาที่เคยเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นหล่นแล้วเพิ่นกับงอกเงยปงมา นี่เต็มเมืองตึงแล้วครับนี่ นี่เริ่มเขียวขจีนี่จังแม่นยามหน้ายามไร่ หลังจากเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาน้ำบ่มีจักแอะครับพี่น้อง จักเป็นจังใดมาจังใดครับ กำลังมา น้ำกำลังมา ท่ามกลางบรรยากาศตอนเย็นๆค่ำๆแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ย พี่ให้หน้าตากาเพิ่นไถให้ไถหน้าเป็นที่เรียบร้อยนี่ให้หน้าตากานี่คือหน้าที่เขาไถเป็นที่เรียบร้อยครับ หน้ามหายศก็ยังคือเก่า รอความชัดเจนจากมีคนเฮ็ดให้หน้าให้ครับ นี่เพิ่นไถเรียบร้อยครับนี่ นี่ไถเรียบร้อย แต่ว่านามหายศก็ยังไม่ได้ไถ ยังไม่อะไรเลยนี่ ที่หน้าสองไร่ครับพี่น้องนี่ ถือว่ากว้างบ่ก็ถือว่า พอสมควรแหละครับพี่น้อง
โอ๊ยทำไมไม่เอาน้ำให้มันล่ะ
ไฮ่นาตากล้า โอ้น้ำเริ่มไหลแล้วครับพี่น้องนี่น้ำสาเพิ่น นี่ สวยงามสวยงาม สวยงามตระการตา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ขอบคุณครับ อ้าวค่ำมืดตื้อๆกะสิได้กลับ กลับบ้านกลับซองแล้วครับพี่น้อง
เออ ก็ยืมเน็ตน้าแต้วน่ะยืมโทรศัพท์น้าแต้วก็ได้นี่
นี่กลับบ้านกลับซอง
เอาลูกแค่นี้แม่จะกลับแล้ว
ค่ำ แล้วครับ เอาไลน์นี้ขออนุญาตบัตรค่ำลงจากเวทีเด้อครับขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ที่เขามาให้กำลังใจครับเอาธรรมชาติตอนเย็นๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ หลังฝนตกใหม่ๆครับนี่ไฮ่นาตากล้าครับ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ เอาไปก่อนครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ